สีน้ำเงินน้ำเงินนะกระโปรงเขาอะ
เออดูชุดดิ
ไลฟ์ปะนะ ไม่รู้ว่ามันมีสัญญาณหรือเปล่า ทำไงอะวันนี้ลงอ๋อนี่ไงโอเค เราทำอะไร
เรามาโรงเรียนเก่าเขาครับ
บอกได้ไหมว่าโรงเรียนอะไร
โรงเรียน Prince
เพื่อที่จะมาตามหาลูกชิ้นนั่นเอง
ลูกชิ้นเจ้าเก่าแก่ แต่ว่าเมื่อกี้เราไปที่เดิมของเขาไง ซึ่งอยู่หลังโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้คือเขาย้าย ไปแล้ว
เมื่อกี้ถามรปภแล้ว
ถามรปภ
รปภบอกว่า
บอกว่าอ๋อเขาย้ายไปตรงนู้นครับ
จะบอกว่าเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมาก
นี่ ที่เชียงใหม่นะโห สุดๆอ่ะเดี๋ยวดูเหอะ
คือถ้ามาเชียงใหม่คือยังไงก็ต้องกินอ่ะ วันนี้เราก็เลยโฉบมากินมาซื้อสักไม้หนึ่ง
ลูกชิ้นทอด
ใช่เป็นลูกชิ้นทอด
รถติดเหมือนกัน แต่ไม่รู้นะว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับ
ไม่ได้เรามาไกลนะนี่ครึ่งชั่วโมงเลยนะ
<laughs> เรามาจากกรุงเทพเลยนะครับเพื่อมากินลูกชิ้น
นายถามว่าฝุ่นเยอะไหมเอาเป็นว่าไม่เห็นเขาเลย <laughs> เขาอยู่ไหนยังไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่ภูเขาหายไปทั้งลูกเลยครับ
เออ เนี่ยต้องใส่
ฮะ
ที่ดักฝุ่นไม่งั้น
ที่ดักฝุ่น
ตาบวมอีก มีที่วางไหมเนี่ย เอาไม่ได้
ไม่มีที่วาง ไปซื้อลูกชิ้นแต่ว่าตอนนี้รถติดโอ้โหดู สีกระโปรงดิ
แต่แซวน้อง
ไม่สวยดีสดใสดีอ่ะ
จริงแต่บอกว่าแบบกระโปรงเขาสีน้ำเงินแบบน้ำเงินมากเลยอ่ะ
เออเงิน
ดีนะที่ไม่มีเรียนวันเสาร์ เอ้ยไม่ดีนะที่ไม่มีเรียนวันอาทิตย์
อะไร
สีน้ำเงินเป็นสีกาลากินี
อ๋อ
เย็นไหมคะ
ยกเว้นใช่ไหม
ร้อนมากค่ะ โรงเรียนเลิกพอดีเลย
ใช่โหคนลุมแน่นอน ลุมลูกชิ้นอ่ะ ลุมลูกชิ้นเขาบอกว่ามันจะเป็น ปั๊มเก่า เป็นสังกะสีสีส้ม ตื่นเต้นอ่ะ จะเจอไหมเนี่ย
นี่ไม่ได้กินนานแล้วเนาะเขาจำได้ว่าเรามากินคือ
ใช่
ตอนที่
ตอนนั้นที่ขับจี๊ปมา
ประมาณ 3 ปีที่แล้วอะ
เออใช่เออ
ไม่ได้ขับจี๊ปมาเรานั่งเครื่องมา
ไม่ใช่ขับจี๊ปมาซื้อ เขาวิ่งลงไปซื้ออยู่ จำได้
จริงเหรอ
เออ
ทำไมเขารู้สึกเหมือนแบบ3 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ Save life ด้วย
mission ของเราคือการตามล่าลูกชิ้น
ใช่ครับ ใครอยู่เชียงใหม่นะ ลองนะ หน้าลูกชิ้นทอดหน้าโรงเรียนปริ้นเมื่อก่อนจะเป็นหลังโรงเรียนตอนนี้คนย้ายละ
มีอะไรอร่อยอีกไหม
เออแนะนำหน่อยเชียงใหม่มีอะไรอร่อยครับ
มีร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแนะนำไหมคะหรือว่าแบบร้านขนม หรือว่า ร้านอาหาร ที่เราแบบ ต้องไปกินอะไรอย่างเงี้ย
เออเอ้ยแต่เมื่อกลางวันเราไปกินอาหารเมืองอ่ะ
โอ้อร่อยจริง
ร้านนั้นอร่อยมากเลย
อร่อยเลย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกรรม
กองคำกองคำมั้งกองคำ
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหนือมากเหนือแต่ อู้สีน้ำเงินดีจังเลย
ไหนปั๊มเก่า
ไหนนี่ปะนี่ปะล่มๆเนี่ย ใช่ปะ
ไม่ใช่อ่ะ
เอาไม่ใช่อ่ะ
เขาบอกว่าปั๊มเก่าอ่ะปั๊มเก่า
ปั๊มเก่า มีแต่ร้านขายยาเดี๋ยวก่อนนะเอ๊ะไม่ใช่ เออ นี่ล่ม
ดีเปล่านี่เปล่านี่นะนี่ไงนี่ไง
ๆไหน มีจำได้เลยเหรอ
นี่ไงลุงเนี่ย ใช่แล้ว จอดตรงนี้ได้ปะวะ
เย้ อ๋อมีคนบอกว่าล่า ล่าปังเกอร์เปคืออะไรข้าวซอย Netflix <laughs> จริงปะเนี่ยข้าวซอย Netflix อะไรอ่ะ
ดี ไปแล้วนะ
นี่จะไปคนเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่ เฝ้ารถด้วย ไม่รู้จอดได้เปล่า
อ้าว จอดได้ไหมเนี่ย ไปละ ไปละคุณเขา <laughs> เราต้องกินเราต้องกิน ไหนมีใครแนะนำอะไรอีกไหมคะว่าต้องกินร้าน อะไร เอาอย่าตีกันอย่าตีกัน โอเค ไหน No we are in Chiang Mai right now we're not in Bangkok นะคะ อ๋อจริงๆมีร้านก๋วยจั๊บร้านหนึ่งที่แบบอยากกินมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบอร่อยมาก แต่ว่าทริปนี้คงยังไม่ได้กินยังไม่ได้แวะกินนะคะ ต้องให้พี่หมามาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าก็จำไม่ได้สุกี้ช้างเผือกเหรอ เออ มาแล้วมาแล้ว ลูกชิ้นเทพ
ใช่
บีทำไมซื้อมาเยอะอย่างเงี้ย
ก็ซื้อเดี๋ยวของพ่อกับแม่เมี่ยงด้วยไง
อ๋อโอเค
เออซื้อไปฝากเขา
แต่เดี๋ยว6 โมงเราก็ต้องไปกินข้าวเหมือนกันนะ
ใช่ ดีใจ
Mission clear everyone
เย้
เย้
จิ้มให้ดูจิ้มให้ดูเลยจิ้มให้ดูเลยนี่นะฮะ นี่นะฮะโอ้โห โอ้โหโอ้โห ใครโทรมา
อุ้ยกำลังร้อนเลยอ่ะ
ร้อนร้อนร้อนมาก
กลืนน้ำลายเลยอ่ะ อันนี้คือที่สุดเลยนะเอาจริง
ที่สุด
คือเป็นน้ำจิ้มที่แบบไม่ได้แซ่บแบบมันหวานหวานเนาะแต่มันอร่อยมัน
กลับบ้านยังไงอะเออใช่
กลมกล่อมมากเอ้ากลับบ้านไง
เปิดแมปก่อน
นี่ไลฟ์อยู่
โอ้โห
ได้เลย
โชว์จิ้มโชว์เลยบี
เดี๋ยวนะ
ไง เหมือนเดิมไหม
บี
มาจีป้อนจีป้อน
This is the best คือมันหวานแต่มันเผ็ดนะ
อ
แต่ว่าคือแบืบมันเหนียวแบบ
ม
ยำยำยำ อร่อยมาก อร่อยมาก
น้ำตาจะไหล
ต้องมากินนะนี่ไง คือร้านอยู่ตรงนี้นะคะ
คือแบบ
เนี่ยล่มๆเนี่ยจะเป็นคุณลุงเนาะขายแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนปิ้นเลย
ลุง โรงเรียนปริ้น อร่อยมาก
อร่อยอร่อยตายไปเลยอ่ะ แค่นี้แหละ
โอ้โห น้ำตาจะไหล
เราจะไลฟ์แค่นี้แหละ
ฮะเออไลฟ์บอกแค่นี้แหละใครที่อยู่เชียงใหม่อ่ะ ลูกชิ้นเทพๆอ่ะอยู่หน้าโรงเรียนปริ้นอ๋อร้อน
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
กินละกินละ
ไปละ บ๊ายบาย
ไปละบ๊ายบาย